ด้วยบุญญาแผ่ปกพสกราช พระอัจฉริยะสามารถหาเปรียบไหน พระบารมีประชาซ้องเฉลิมวัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนไกลชั่วนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าทีมงานรายการตี๋อ้วนชวนหิวและบริษัทดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
หนึ่งเมนูหนึ่งโชคกับพริกไทยตรามือที่หนึ่ง
วันนี้ครับพาคุณผู้ชมนะครับมาแถวตลาดพลูมาชิมร้านเก่าแก่ร้านนึงครับแถวนี้รู้จักกันดีอาหารอร่อยขึ้นชื่อ แต่ว่าผมว่าเป็นข้าวต้มแนว sound effect นะดูจากชื่อร้านนี่ ตึ้ง
นี่ครับต้นตำรับความอร่อย เนื้อปลาสดๆ อาหารอร่อยๆ เชิญได้ที่ร้านตึงข้าวต้มหัวปลาตลาดพลูสุดยอดครับ
ตึงข้าวต้มปลา เนื้อปลาเนื้อกุ้ง ปลาหมึกสดๆ ที่คัดสรรมาอย่างดี เติมข้าวเทน้ำซุป สูตรลับลงไป โรยหน้าด้วยตั้งฉ่ายใบกุ้ยช่าย ทานคู่กับเต้าเจี้ยว โรยพริกไทยสักนิด แค่นี้ก็ได้ข้าวต้มปลาแสนอร่อยไปกินกันแล้ว
เรามีพริกไทยขาวป่นนะครับของง่วนสุนแล้วก็พริกไทยดำป่นของง่วนสุนนะครับถ้าเลือกเจอสติ๊กเกอร์ใต้ขวดมีผลิตภัณฑ์มอบให้อาม่า1ชุดเอาไปใช้ทำในร้านแต่ถ้าเกิดเลือกไม่เจอมีให้อาม่าตั้ง1ขวดเนี่ย <laughs> เอาอันไหนดีครับขวดนี้นะ
คนไหนก็ได้
1 2 3มีครับโอ้โห เปิดกี่โมงปิดกี่โมงอยู่ไหนครับ
ร้านตึงข้าวต้มหัวปลานี่อยู่เขตตลาดพลูนะครับ ตรงข้ามวัดราชคฤห์นะครับ เปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนครึ่งครับ
วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ง่วนสุนนะครับมอบไปทางร้านด้วยนะครับอย่าลืมแวะมานะครับกับพริกไทยตรามือที่หนึ่ง
สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยตรามือที่หนึ่ง ช่วง ย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาเหมยนะฮะเป็นคนจีนเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดไทยก็ไม่ค่อยชัดแล้วใช่ไหม <laughs> คำถามแรกเลยถามช้าๆแล้วกันว่าร้านบุญโภชนาเนี่ย ชื่อเหมือนไทยมากเลยแล้วภาษาจีนนี่แปลว่าอะไร
แปลว่ากินแล้วได้บุญนะคะ
กินแล้วได้บุญนะแล้วที่นี่เปิดมากี่ปีแล้ว
ไปมา4 ปีกว่า
เปิดมา4 ปีกว่าแล้วนะฮะก็เป็นอาหารจีนในแนวเขาเรียกว่าอาหารเสฉวนอ๋อแล้วนอกจากอาหารเสฉวนแล้วมีอาหารอย่างอื่นไหม
ก็มีอาหารเสฉวนแล้วก็กวางตุ้ง
อ๋อมีอาหารเสฉวนมีอาหารจีนกวางตุ้งใช่ไหมราคาถูกสุดเท่าไหร่ครับ
ก็50 บาท
50 บาทนี่เป็นอะไรอ่ะ
ก็เป็นแป้งทอด
แป้งทอดใช่ไหมแล้วราคาแพงสุดล่ะ
แป้งสุก ก็มีเนื้อแพะ
เนื้อแพะ
เนื้อปลาอะไร
เนื้อปลาราคาเท่าไหร่
กุ้งแป้งสุก220
เดี๋ยวเรามาลองดูว่าหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะ มาแล้วครับอาหารที่อาเหมยจัดให้นะฮะก็มีอย่างที่บอกเลยสุกี้แต่สุกี้ที่เนี่ยก็จะเป็นสุกี้จะทานเป็นเนื้อเป็นไก่อะไรก็ได้นะครับแล้วก็จะมีผักจากเมืองจีนเนี่ยคุณผู้ชมเคยเห็นไหมเนี่ยผักน้ำแล้วก็มีเนื้ออะไรแล้วแต่จะสั่งนะฮะเป็นจานๆไปนะฮะอันนี้ก็กบผัดพริกเกลือนี่เป็นกบนะกบนี่แล้วก็เต้าหู้เนี่ยต้องเป็นคนจีนผัดเท่านั้นถ้าเป็นคนจีนลูกครึ่งผมว่าก็ยังทำเต้าหู้ไม่ได้อย่างนี้นะส่วนอันนี้นี่มะเขือยาวผัดปลาเค็มโอ้โหกลิ่นแล้วก็สุกี้ในนี้ก็จะมีน้ำซุปแบบเสฉวนนะฮะแล้วก็มีน้ำใสสังเกตไหมครับว่าเสฉวนเนี่ยน้ำซุปเขาหรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะมีพริกรสชาตินี่เรียกได้ว่าเผ็ดนำเผ็ดนำพริกนี่ฟูฟ่องเลย แบบน้ำใสก็จะเป็นเหมือนน้ำแกงทั่วไปนะฮะแต่ว่ามันมีพวกสมุนไพรนะฮะอยู่ในนี้ด้วยนะครับเวลาทานก็ใส่ไก่ใส่อะไรลงไปตามใจชอบเลยเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตใส่เลยนะแล้วเดี๋ยวเราพอสุกปุ๊บเราก็ได้กินเลยนะฮะ นี่ครับอันนี้เป็นกบผัดพริกเกลือนะฮะ โอ้โหนี่กบนะไม่ใช่ไก่ แต่เนื้อนี่เนื้อเยอะมากเลยอันนี้ก็เป็นกบตัวอ้วน อันนี้ก็เป็นเต้าหู้ ผมชอบมากเลยกินเต้าหู้ที่คนจีนก็ทำนี่นะครับเวลากินนี่มันนุ่มลื่นละลายในปาก อันนี้ก็เป็นมะเขือยาวผัดปลาเค็มโอ้โห วันนี้เราก็มีนะครับตุ๊กตาตีกวักนะฮะจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เวิลด์แก๊สมอบไว้ให้เรียกลูกค้าด้วยแล้วก็ยังมีนี่ครับแก๊สบรรจุ15 กิโลมอบให้1ถังจากเวิลด์แก๊สเอาไว้ทำอาหารจีนเสฉวนดีไหมครับ แล้วถ้าเกิดสั่งแก๊สเนี่ยอาเหมยสั่งร้านไหนครับ
เราหาสินค่ะ
เราหะสินนะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปมอบโชคกันเลยนะครับอันนี้มอบให้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาที่ศูนย์เวิลด์แก๊สเลาหะสินนะครับเชิงสะพานสาทรนะครับมาหาพี่ดวงใจนะครับมามอบให้ 1,000 บาทจากเวิลด์แก๊ส ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120รับทันที 1,000 บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอยเสน่ห์ไทยแท้แม่พลอยธูปหอมพลังทิพย์สองคำจำง่ายๆพลังทิพย์พลังทิพย์ ช่วงรับให้ทันโชควิ่งชนคนโอโมตันปี55สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับคุณตี๋อ้วน
โอ้โหนี่เฮียอยากจะได้ยาที่แบบบำรุงสมองช่วยเรื่องความจำช่วงนี้คิดอะไรไม่ออกเลยมีร้านในแถวนี้อร่อยไหมเฮีย
อีซี่คิวเนี่ยอร่อยขายสเต็ก
แล้วมียาแบบว่ากินแล้วมันสมองดีๆหน่อยไหมเฮีย
ไม่ต้องล็อกรับมุกเฮียให้ทันแล้วกันนะคือมีน้องโบคนหนึ่งเรียนเลขเก่งมากทำให้ตอบได้หมดเลยแต่มีอยู่ข้อนึงก็ตอบไม่ได้
โจทย์ว่าไงครับ
4 คูณ 2 คูณ x คูณ r บวก x y z ฐาน z คืออะไรครับ
เดี๋ยวว่าแต่น้องโบเลยเฮียผมยังงงเลยเนี่ย ก็แสดงว่าโบคิดไม่ออกโบโง่โบบรูโบ <laughs> ใช่ไหมเฮีย
ไม่ใช่ครับมันโบตันครับ
โบตันเหรอฮะ
ครับผม
อ๋อคือโบคิดไม่ออก
ใช่ครับ
โอ้ยเฮียนี่หารับปี55จริงๆเลยนะเอาถ้างั้นเนี่ยผมมีผลิตภัณฑ์โบตันมอบให้เฮียแล้ว
คุณครับ
ยาเยอะคงไม่ต้องแล้วล่ะสมองคงดีโดนไปเป้งหนึ่งเดี๋ยวผมไปอีซี่กิวนะเฮีย
ครับเชิญตามสบายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับเฮีย โอ้โหนี่คนเดียว2เมนูนะครับแวะมาทานได้นะครับ Easy Grill นะครับอยู่พหลโยธินซอย1ข้างท็อปเลยนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณมากขอบคุณเหรียญทองเภสัชด้วยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมครับปี55ครับรับให้ทันโบตันแจกซูซูกิสมาร์ทนะครับแล้วก็ยังมีของรางวัลอื่นอีกเพียบเลยเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกนะครับส่วนตอนนี้ขอดับกลิ่นก่อน
สนับสนุนโดยรับให้ทันโชควิ่งชนคนโอโมตันปี 55